ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเดเคทนะครับผมแล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นสังเกตก็ผมจะไปเปลี่ยน skin มานะ แล้วเกิดถ้าอยากรู้ว่าเอาไอ้ skin แบบนี้มาจากไหนก็บางอันก็ของฟรีแล้วบางอันก็คือ ต้องไปเข้าร่วมม็อบโหวตนะครับ เราก็จะได้ skin แบบโคตรจ้าบอย่างนี้มานะ วันนี้เราก็จะสำรวจเพิ่มอีกสามเกาะเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่น อยู่ไหน ผมขอปรับมุมมองกันโอเค โดยวันนี้เราจะไปที่เกาะ เอ่อฝั่งนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมผมมาที่เกาะเกาะเบิร์ดแล้วนะแล้วก็ <coughs> มีที่ปั๊มหินตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น โอ้มีถังน้ำกับลาวาด้วย
Wow!
คือว่าเกาะนี้วิ พีเอ็ก เหล็ก พีเอ็ก เหล็ก มีเกาะนี้ดีอยู่เกาะนี้ดีอยู่ มี พีเอ็ก เหล็กให้ผมด้วย ก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราไปเกาะอื่นกันต่อ ไอ้เกาะฝั่งนู้นผมขอไปเป็นเกาะ เกาะสุดท้ายแล้วกันนะผมเพราะฉะนั้น ผมจะไปเกาะเกาะฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่นี่แล้วนะแต่ว่า แต่ว่า ทำไมหมีมันมองผมอย่างนั้นนะ อืม ขอไปหน่อย มันไม่มีลูกหมีอะผมคิดว่ามันน่าจะไม่กัดผมเอ๊ะน่าจะไม่ตะปบผมนะ โอ้โห pickaxe diamond แล้วก็ silk touch โอ้ ของดีนี่ว่า นี่สิ ของรางวัลที่คุณ จี แซด ตอบแทนให้ผม โคตรดีอ่ะ เอาเอากัน ตกแมป ตาย ดีนะแมปนี้ตายของไม่ตก ถ้าตายของตกนี่ผมจากอ่ะ งั้นผมขอไปฝั่งนี้แล้วกันนะ แต่ไม่อยากไป Nether อ่ะ เดี๋ยวไปเกาะอีกเกาะหนึ่ง Nether กับ ดี เอ็น ผมจะให้เป็นของ part หน้านะซึ่งน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ นะครับผมน่าจะนะน่าจะ ไปบอกนะไม่เป็นไร พูดรู้อยู่ไหม โอเคไม่ที่ห้าปีเนาะใช่ ผมก็ดูอยู่ นี่ประมาณนี้นะ ระวังเข้าของไปโอ้ยแย่ ทั่วแค่นี้ได้พอแล้วแหละมั้ง มีเพิ่มอีกสามสิบอันผมจะไม่พอนะน่าจะ ไปก็ต่อไปนั้นก็อะไรวะไม่รู้สิ ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคครับผมได้ถึงแล้ว เกาะนี้มีอะไร ไม่ไม่ใช่เกาะมันเหมือนเป็น ปะการังเหรอ เป็นเหมือนไบโอมทะเลนะ ผมขึ้นไม่ได้แป๊บนึง ขึ้นได้แล้ว โอ้ โอ้ ของดีของดีของดี ของโคตรดีเลยด้วย เราจะกลับบ้านด้วยการ teleport นะครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชมหลับตานะ ท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคครับ มาถึงแล้ว ตอนนี้ผมจะขอสรุปนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันดับแรกเลย ไม่เอากล่องนี้ดีกว่า เราได้น้ำแข็งจำนวนมหาศาล แล้วก็ปะการังจำนวนมหาศาลมาด้วยนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก สลับกันก่อน อันดับที่สอง เราได้ เราได้มันฝรั่งมานะครับผม ซึ่งก็คือของที่เอาไว้ปลูกนะ อันดับที่สามเราได้เป็นทางด้านของ ไทเดล ไม่ไทเดน แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ ไทเดน แล้วก็ไอ้นี่นะครับผมก็คืออะไรนะ นม ไม่ใช่ พี เอ็ก พี เอ็ก เพชรซิลทัสนะครับ ซึ่งก็ คือเหมือนคุณจีแซดเขาอยากแจกอ่ะ เขาแจกแบบแจกกระหน่ำอุ้ย ชิต <laughs> ต้นไม้มันโตอัดหน้าผมเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ตัดไปก่อน ตัดแค่นี้พอละ ก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละ คุณจีแซดเลยแจกแบบแจกกระหน่ำซัมเมอร์เซล โอเค โอเคต่อ แล้วก็ขอทำการปลูกเป็นทางนั้นตัวนี้ ปลูกปะ อันนี้คือข้าวโตแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ มันไม่ใช่ ไม่โต อ้าว เรียบร้อย เกม เนี่ยครับผม อุปกรณ์นี้ผมขอใส่กล่อง เอ๊ะ ใส่ shulker ไว้ที่อุปกรณ์อะ โอ้ shulker เต็ม ลาลาลิ้นพัน shulker ก็เต็ม เอา เอาเมล็ดของมากัน อ่า พวกเนี้ย แล้วก็ได้ pickaxe เหล็กมาด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม เพราะว่า ก็ sky block อะ ทางนี้ท่านผู้ชมรู้ว่าของมันน้อยครับ อันนี้ก็ต้องเล่นไปแบบนี้แหละ อันนี้เมล็ดอะไรอะ เมลอน เอาบีทรูทมากัน นี่ pumpkin ผมเอาอันเดียวพอ เมลอนก็อันเดียว อย่างละอันพอ ตรงเนี้ย แล้วก็บีทรูท โอเค ใส่เมล็ดแล้วกัน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สำหรับคลิป เอ่อ Skyblock อี พี นี้นะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ